สวัสดียามเช้าทุกคน เราไปเอามะพร้าวมา เรากำลังจะปอกมะพร้าวกัน ดูว่ามันจะแข็งหรือว่ามันจะอ่อน หรือว่ามันจะกินไม่ได้ หรือมันจะต้องเอาทิ้งทุกคน เมีย เมียดูมะพร้าวลูกใหญ่มากเลยนะเมีย ใหญ่ใหญ่เท่าฟุตบอลเลยนะเมีย เออ เดี๋ยวปอกอยู่นะปอกอยู่ ทุกคนมะพร้าวแก่อะไรเงี้ย ปอกไม่เข้า เออ สงสัยเนื้อมันจะแบบแข็งโป๊กแหละทีนี้ ในที่สุดเราก็ปอกสำเร็จทุกคนได้แก้วหนึ่งนะ นี่คือผลงานในการปอกมะพร้าวของเรา มะพร้าวริมทะเลเลยจ้ะนี่ เป็นยังไงเป็นยังไงก่อน มันน่าจะแข็งอยู่นะเนี่ย โอ้ยเนื้อได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่ นี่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 ดู อู้ฉันจะกินแล้วนะ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่อ้าวมีอาดูดูมะพร้าวมีอานั่งลงดีๆนั่งลง ว้าวอยากจะกินนะสิ นี่น้ำมะพร้าวสดๆจากริมทะเลเลยนะ อร่อยอ่ะ หวานหอม เนื้อก็ดี ตอนแรกเหมือนจะแข็งอ่ะ พอกินไปเออได้เลยนะทุกคน เฉลยนะ คือมะพร้าวต้นที่เราไปเดินหาดนั่นแหละ <laughs> เราเอามา เออ ทุกคนกินมะพร้าวฟรี <laughs> สวัสดียามบ่ายสามโมงครึ่งทุกคน นึ่งมันนึ่งเผือกชงกาแฟกินข้าวเล่นกับหมาอยู่นี่แหละทุกคน นี่วันนี้ก็เห็นไหมทุกคนเรา เรานึ่งมันนะนี่มันถุงละห้าสิบบาทนี่ น่ากินนะ นี่จะให้ดูจะให้ดูปึ้ง เนี่ยมันหวานหวานแบบนี้เลยนะเนี่ยทุกคนน่ากินมาก ก็กินกับกาแฟจากกาแฟดำนี่แหละนี่กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวป้อนมันน้องมีอา วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะทุกคนนะเมื่อวานไปคาเฟ่แล้วเนาะ วันนี้รอของสั่งของ สั่งของเอ่อไปรษณีย์ไว้เดี๋ยวรอของแล้วเย็นๆอาจจะไปเดินทะเลนะจ๊ะ น้องมีอาน้องมีอาก็จะกินมันนะนั่งรอสวยๆ น้ำไม่ได้อาบมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะอาบน้ำให้ เออ อร่อยไหมคะอร่อยพอแล้วพอแล้วอร่อย อร่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวกินกาแฟกับมันกันค่ะทุกคน บรรยากาศวันนี้เหรอบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงตรงโน้นเป็นทะเลนะ ก็ครึ้มๆเหมือนเดิมไม่มีแดดเลยจ้ะแล้วก็อบๆด้วยน่าจะมีฝนแหละวันนี้